มาครับ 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 วันนี้ครับอยู่กับเจ้าตัว XLS New ครับ ตัวใหม่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังแล้วนะ อ่า โชว์รูมผมได้แต่งแล้วนะ รถมาอยู่ที่โชว์รูมแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปแต่งมานะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ Raptor นะ ตัวนี้มีกระจังหน้า FORD นะครับ แล้วก็พร้อมไฟหน้านะครับ ตัวนี้ สาม จุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่ครอบไฟนะครับ เป็น C-lamp นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น XLS นะครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ขายครับ เอาไปเลยครับ ส่วนลดนะครับแสนสองเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ ด้านหน้านะครับ น้องโจนะครับ ใส่เป็นชุด Raptor นะครับ ตัวนี้นะครับ พอสีนี้มันจะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แต่เราจะทำตัดเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ด้วยนะครับหล่อๆมาเลย segment หน้าบึกๆอ้วนๆใหญ่ ๆ เลย ล้อนะครับ ไปดูล้อกันอ่านะครับ ด้านข้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับของ Raptor นะครับ พอเราใส่มากับตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะพอดีกันสวยๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับใส่แม็กนะครับ เป็นแบรนด์ของ Hammer นะครับ ตัวนี้นะครับจะใส่เป็นยางโอตานินะครับใส่เป็น สองแปดห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ segment นี้นะครับ ยกสูง สอง นิ้วนะครับ ลูกค้าไปใส่พวกตัวปีกนกมานะครับ ปีกนกนะครับ เป็นของแบงค์นะครับ ตัวนี้ใหญ่ ๆ เลย เพราะว่าปีกนกหนานะครับ พอเวลาเราใส่ปีกนกนะครับ ล้อมันจะวิ่งเท่ากันนะครับอ่าพอสวยๆเลย ด้านข้างครับ พอ new ใหม่นะครับ ตัว XLS ใหม่นะครับ กระจกนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ เป็นสีดำดำปี๋เลย คันนี้ดำดุเลย พร้อมคิ้วกันศาสตร์ครับ อ่า แล้วก็ด้านข้างครับ ตัวนี้จะใส่เป็นเบ้ามือนะครับ เบ้ามือจับนะครับ ตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ กลายเป็นรถคันนี้สีดำตัดดำด้านนะครับ segment มันก็เลยสวยนะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังเลย แต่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 ด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับ น้องโจนะครับ ใส่ให้เป็นครอบนะครับ ฝาท้ายนะครับ FORD นะครับ segment มันจะเหมือน Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็กล้องนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับ แต่แต่ถ้าลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับ สนใจแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ น้องโจแต่งให้ฟรีนะครับนะครับ โทรหาน้องโจได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง สองสองสี่ สองหกห้าสาม นะครับ น้องโจยินดีให้บริการนะครับ ของน้องโจนะครับ ฝากกดไลค์กดแต่ติดตามแชร์ กดทุกอย่างนะครับ กดให้เป็นกำลังใจให้น้องโจนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้น้องโจขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับแต่แต่บ๊ายบาย